การนับเลขหถึงสิบหนึ่งสองส0 1ส3 4ห้าห9เจ็2 3 4 5เก้าสิึงสห้าหเจดปเกสิหนึ Linh thang thang si ha hook chết bạc gạo sip. Noong song sang si ha hook chết bạc gạo sip. Linh thang thang ha chết ี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า